ในวันนี้ผมจะมาใช้เบ็ดที่มีชื่อว่า Silly Fun Happy Rod อันนี้เลยที่อยู่ด้านหลังของผม และผมเนี่ยก็เชื่อว่าหลาย ๆ คนก็น่าจะมีไอเบ็ดนี้มาไว้ในครอบครองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วผมจะไม่ได้มาสอนวิธีหา แต่ผมจะมาใช้เบ็ดนี้เอาไปตามจับบอสอ่ะไปเลยเสกเลยไม่ต้องรอช้า ส่วนความสามารถของเบ็ดนี้เนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยวค่อยอธิบายไปเรื่อย ๆ แล้วกันนะ มาตัวแรกเมกาดอนมาแล้ว เพราะฉะนั้นก็มุ่งหน้าไปที่ Enchant Isle เลย ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ยังไม่ได้ Enchant เบ็ดเลยนะ แต่เดี๋ยวผมเนี่ยค่อย Enchant แล้วกัน Enchant ตอนถึงเมกาดอนก่อน เอ๊ะแต่เดี๋ยวนะ วันนี้มัน Eclipse นี่ว่าสุริยุปราคาอย่าบอกนะว่าเมกาดอนตัวนี้เนี่ยจะเป็น Phantom เอ่อใช่ปะเนี่ยคุณผู้ชมเหมือนไม่ใช่นะ เฮ้ยไม่ใช่ แต่เมกาดอนตัวนี้เนี่ยมันเกิดวันสุริยุปราคานะทำไมไม่ใช่ Phantom อ่ะอ่ะโอเคโอเคเดี๋ยวเปลี่ยนจากวันให้เป็นคืนก่อนเพราะผมเนี่ยจะกด Totem Aura ไงแล้วเดี๋ยวจะ enchant เบ็ดด้วยได้ buff อะไรเอา buff อันนั้นก่อน อ่า แล้วก็คาเคนก็มาปะโท เพราะฉะนั้นต้องรีบเลยไหมเนี่ย กดไปเลย Totem Aura แล้วก็ enchant เบ็ดควอนตัมโอเค buff นี้ก็เอาไปก่อนนะ เพราะว่าเมื่อกี้พูดไปแล้วว่าได้ buff ไหนก็เอา buff นั้น อู้เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไรอะฮะอะไรอะไร โอ้โห คุณผู้ชม เมื่อกี้ได้ปลาหมึก แต่ว่ามันมีมินิเกมขึ้นมาไงคุณผู้ชม มันก็เลยตกไม่ได้ เอ้า แล้วนี่อะไร โอ้โห ตกใจ jump scare อันนี้แหละคุณผู้ชมมันคือมินิเกม ไอเบ็ดนี้เนี่ยมันแบบว่าเอาแน่เอานอนไม่ได้ไง เห็นไหม เอาแน่เอานอนไม่ได้ มันตกยาก ถึงแม้ว่า stat ต่างๆของมันเนี่ยจะเป็นแบบเฮ้ยเฮ้ยแล้วเดี๋ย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 วโอ้โห ยังพูดไม่จบเลยอะพูดไม่จบเลยมันเอาอีกแล้ว นี่นี่โอ้โหอะไรอะไรอะไรเฮ้ยเฮ้ยหยุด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 อ่าโอเค ยังดียังตกได้ เออทำไมมันยากจังวะเบ็ดนี้เนี่ยเอาเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วคุณผู้ชมเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยหยุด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 อืม อ่า แล้วนี่ปลาหมึกตัวยังใหญ่อืมแล้วเดี๋ยวมันหมุนหมุนมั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 นหมุนแต่เราเอาไหวเราเอาไหวเราเอาไหวอ่า เราเอาไหวคุณผู้ชมปลาหมึกหมุนเหรออ่ะใหม่อะปลาหมึกหมุนปลาหมึกหมุนหมุนเปล่าอ่าโอเค อันนี้ไม่หมุนใช้ได้โอเค เยี่ยม อ่า ถึงมันจะไม่หมุนมันก็ jump scare เราเฮ้ยเอาโอ้โหอันนี้ อันนี้ไม่ไหวจริงๆคุณผู้ชม คือแบบว่า control bar เนี่ยมันจะติดลบนะ ติดลบเยอะอะแทบจะไม่เหลือเลยอะ อ่า แล้วก็ jump scare เราอีก เป็นเบ็ดที่แบบว่าดีแต่ก็ไม่ดีในตัว คุณผู้ชมเข้าใจอันนี้ไหมดีนะ แต่ไม่ดีอ่ะ <laughs> เออแล้วตอนนี้เมื่อไหร่เมกาดอนจะกินสักทีเนี่ยเออแปลกว่ะอ่า และนี่มันเอาเราอีกแล้ว มันหลอกว่าเราเนี่ยตกได้เนสสี่สิบอุ้ยแล้วเดี๋ยวเมกาดอนติดสถานะด้วยสถานะฮองเกตแล้วเดี๋ยวนะฮะไม่สู้เลยอ่ะไม่ดิ้นสนิทเลยอ่ะเมกาดอนเมกาดอนภาษาอะไร <laughs> เรียบร้อยโอ้โหอะไรเนี่ยได้ได้ทั้งเนสซีตัวปลอมแล้วก็เมกาดอนใช่ไหมเออเดี๋ยวคุณผู้ชมเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพูดอะไรมากเดี๋ยวไปตกคาเคนก่อน ซึ่งตอนนี้เนี่ยคาเคนมันก็จำเป็นที่จะต้อง enchant ไปอีกรอบนะ เพราะว่ามันเป็นอีกหนึ่งบอสแต่เมื่อกี้เนี่ยโชคดีหน่อยนะ ที่ตอนที่เมกาดอนมันติดเนี่ยเบ็ดมันไม่ได้แบบว่าเล่นท่ายากกับเรา มันแบบว่าเล่นแค่ท่าเนสซีเออคุณผู้ชมเข้าใจไหมท่าเนสซีอ่ะมาแต่ว่าตอนนี้ดำน้ำก่อนต้องไปคุยกับคาเคนหน่อยแล้วเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมหลังจากที่มีการอัปเดต ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยก็แปลกนะเมกาดอนเนี่ยพลังของเขาไม่ได้โชว์อะไรเลยอะไม่มีพลังโชว์เลย เจอเบ็ดนี้เข้าไปเบ็ดนี้มันแบบว่า stat ดีเกินอะแต่ว่าตอนนี้เอาเหยื่อไป Truffle Worm โบะเขาให้ เออ อะไรหมุนหมุนอีกแล้วหมุนหมุน spin spin เฮ้ยแต่เดี๋ยวเราก็ลืมนะ ลืม enchant เบ็ดไง จัดไปเลย Immortal อะไรวะเนี่ย โชคลาภเพิ่มอีก เจ็ดสิบห้า แล้วก็ progress speed สามสิบเอาโอเคเอานี้ไป เราบอกว่าได้ไหนก็เอานั้น ซึ่งตอนนี้เนี่ยเอ่อโชคลาภของเราก็มีประมาณ สามร้อย กว่า แต่เดี๋ยวหลุดมันมันหมุนนะเมื่อกี้เราก็เลยทำปลาหลุดเลย โอ้โห แล้วนี่อะไรเนี่ย คือมินิเกมอันนี้เนี่ยผมไม่เคยตกปลาได้เลยนะมันหลุดตลอดอ่ะเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยหลุดตลอดไม่เคยไม่เคยเลย ไม่เคยที่จะแบบว่าตกได้ แล้วตอนนี้เนี่ยผมก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่ามันมีเสียงเกมเอ้ยไม่ใช่เสียงเกมเสียงกีตาร์เนี่ยเสียงหอยเบ็ดเนี่ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วโหแล้วมันหมุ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 นเฮ้ยหมุนหมุนคุณผู้ชมมันหมุนโอ้ เฮ้ยใครจะไปตกได้วะหมุนขนาดนี้แล้วไปคราเคนนะคือ อ่าแล้วนี่เจอ jump scare เข้าไป อ่ะนี่มาแล้วได้ป่ะหมุนป่ะอ่ะไม่หมุนไม่หมุนคุณผู้ชมไม่หมุนแบบนี้เราก็สบายเลยสบายแน่นอนแต่ว่ามันต้องมี jump scare หรือไม่ก็เนสซีมาให้เราแน่รอบนี้ อ่าเนสซีเนสซีมาอ่ะเดี๋ยวผมกดอีกตัวเลยนี่มาแล้ว <laughs> คาเคนล่ะเอาไข่มาเดี๋ยวนี้อยากได้ไข่คาเคนโอ้โหโอ้โหมันเด้งเด้งเด้งไปไหนเด้งไปไหนเด้งเด้ง แต่เราก็ตกได้อะบอกเลยถึงจะเด้งแค่ไหนเราก็ตกได้ถ้าเกิดว่าเป็นตัวธรรมดาแต่ถ้าเกิดหมุนแบบนี้เราจะไหวปะฮะไหวปะอ้าวไหวยังไหวอยู่อู้เรียบร้อย เอาโอ้โหเด้งขนาดนี้คาเคนอย่าเด้งดิทำไมต้องเด้งด้วยแต่ว่าแต่แต่ผมผมผมคิดว่าผมไหวนะโอ้โหลิ้นพันหมดแล้วพันหมดแล้วลิ้นพันหมดแล้วหยุดหยุดเดี๋ยวนี้อ่าเรียบร้อยคาเคนไม่มีไข่ให้เลยตกมาหลายตัวแล้วนะเอ่อ อ่ะคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมมาบอก passive ของไอเบ็ดนี้หน่อยนะเขาบอกว่าเราปล่อยให้ปลามันหลุดออกจากบาร์แม้แต่นิดเดียวเนี่ยปลามันจะหลุดไปเลยอ่าแบบนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนี่นะปลาถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้หลุดตรงนี้เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเอาโอ้โหไม่ทันได้ดูเลยเอาใหม่เอาใหม่สิ ไก่ไก่งวงไก่งวง นี่คุณผู้ชมเราปล่อยให้หลุดแบบนี้มันก็จะหลุดไปเลยไงคือปลามันจะหลุดทันทีอ่ะส่วนตรงนี้คุณผู้ชมบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ progress speed ธรรมดาธรรมดาแล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันจะมีอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ progress speed นะซึ่งอันนี้เนี่ยเขาบอกว่า force หรือว่าบังคับนั่นเองคือประมาณว่าต่อให้เป็นบอสก็ตามมันก็จะบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ progress speed ส่วนตรงนี้สุดท้ายคุณผู้ชมมี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ปลาเนี่ยจะติดสถานะของเกตคูณสองเออแค่นั้นแหละ passive ของเขาส่วนด้านล่างทั้งหมดนี้เนี่ยมันก็คือมินิเกมนั่นแหละมินิเกมทั้งห้าซึ่งผมเนี่ยก็จะไม่พูดถึงเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยคุณผู้ชมได้เห็นกันไปเยอะแยะแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเรามาเสกออกต่อมาเลยเออเสกออกต่อมานะตัวอะไรก็ช่างออกมาเลยและเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยผมจะ enchant เบ็ดด้วยเออคุณผู้ชมลืมบอกไอ้เบ็ดนี้เนี่ย raw speed เขามีแบบไม่จำกัดเลยนะส่วนโชคลาภเนี่ยมีแค่สองร้อยห้าสิบแต่ control เนี่ยมีแค่ศูนย์เท่านั้นส่วน resilience เนี่ยมีแบบไม่จำกัดเช่นกันแล้วก็น้ำหนักด้วยไม่จำกัดนะจ๊ะนั่นหมายความว่าเบ็ดนี้เนี่ยเป็นเบ็ดที่เข้าขั้นพระเจ้าเลยก็ว่าได้แต่เบ็ดนี้มันเอาแน่เอานอนไม่ได้คุณผู้ชมก็เห็นไปแล้วเมื่อกี้ซึ่งระหว่างนี้ก็จะตกปลารอไปก่อน อ่ะ ตอนนี้เราตกปลาครบแล้วสิบตัว รับรางวัลไปเลย กล่องบ้างกล่อง กล่อง กล่อง โอ้โห เอ็กซ์ พี เออ เดี๋ยวมาทำ quest ต่อดีกว่า Red Snapper Red Snapper มีเยอะแยะ เฮ้ยสกายล่ามา ไปเลยผม warp เลยคุณผู้ชมฮะสกายล่าเจอกันหน่อยซิซึ่งสกายล่าเนี่ยผมขอแล้วกัน ขอ enchant ขอเป็น buff Herculean จัดไป Sea Overlord โอ้โห มันก็ดีนะคุณผู้ชม แต่เบ็ดนี้เนี่ยเขาบอกว่า buff Herculean ดีที่สุด เออ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มันจะต้องเป็น buff Herculean มา mythical เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันได้ง่ายๆไม่ได้เลยอะฮะ ได้เขาง่ายๆหน่อยดิอ่ะ นี่แหละ Herculean จัดไปจ้า แล้วก็เหยื่อ Shark Head แล้วก็ totem Aurora โบะเข้าให้แบบนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวแกโดนแน่สกายล่าอืมสกายล่าเบ็ดแรกยังไม่โดนอ่าแต่เดี๋ยวมันยังหมุนเหมือนเดิมนะ เฮ้ย แต่เดี๋ยวนะ เราปล่อยบาร์ได้เลยนี่คุณผู้ชมเมื่อกี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามันหมุนนะเราปล่อยบาร์ได้เลยอะคือบาร์มันใหญ่ไงเนี่ยเห็นไหมเราปล่อยแบบนี้ได้เลย แล้วปลาเนี่ยมันไม่ดิ้นสักนิดอะอ่าแต่เดี๋ยวโดน jump scare อ่ะแต่เดี๋ยวเอาใหม่เมื่อกี้อธิบายอยู่เฮ้ยแต่เดี๋ยวโอ้โห แต่ก็ยังตกไม่ได้นะ ถ้าเกิดว่ามันมีมินิเกมอันเมื่อกี้เนี่ย แต่แบบนี้เนี่ยตกได้อยู่ เด้งๆไปเถอะ ตกได้ ได้หมด แต่อันนี้เนี่ยไม่ได้ โอ้โห ไม่ได้จริงๆอะนี่ขนาดเรา enchant bar แล้วนะ บวก control bar ตั้ง ศูนย์จุดสอง แล้ว อ่า แล้วนี่หมุนอีกแล้ว แต่ว่าตอนนี้เนี่ยถึงหมุนเราก็ไม่หลุดแล้วนะ เพราะว่าบาร์เราใหญ่เกินครึ่งหลอดอะเออ ดีว่ะ buff นี้ อือหือแต่เจอมินิเกมอันนี้ไม่ไหวว่ะคือมันจะหลุดแค่ตรงมินิเกมอันเมื่อกี้แหละ ส่วนอันอื่นเนี่ยไม่หลุดหรอกปล่อยไปเลยเนี่ย ให้มันเด้งไปเลย ผมใช้ buff Herculean แล้วไง เฮ้ย แล้วเดี๋ยวปู มีปูมาด้วย รีบตกคุณผู้ชม เดี๋ยวไปตกปูต่อได้ไหม แล้วตอนนี้เนี่ยสกายล่าก็กินเบ็ดยากยากคือขอให้มันกินเบ็ดเถอะรับรองมันโดนแน่สกายล่าเนี่ย แต่ถ้าเกิดมันกินตอนที่แบบว่ามีมินิเกมอันที่แบบผมไม่ชอบมาเนี่ย มันก็หลุดนะ มันจะมีมินิเกมอันเดียวอะที่จะทำให้ปลาหลุดได้ ส่วนอันอื่นเนี่ยไม่มีทางหลุดเลยตอนนี้เนี่ย อู้เรียบร้อยเอาแล้วคุณผู้ชมโอ้โห แล้วมาติดตอนนี้ อือหือเหลือจะเชื่อมามาติดตอนที่เป็นมินิเกมที่แบบว่าผมไม่ชอบมินิเกมอันเดียวที่จะทำให้ปลาหลุดมันเกินไปอะสกายล่าอ่าใกล้เช้าแล้วคุณผู้ชม ความสว่างเริ่มเข้ามาแล้ว คือตกมาสิบกว่านาทีนะสกายล่ากินแค่รอบเดียว งับเบ็ดแค่รอบเดียวและรอบนั้นเนี่ยก็เป็นแบบเนี้ยมินิเกมที่ทำให้ปลาหลุดอ่ะเรียบร้อยหมดแล้วเคิร์นออร่าโบะเข้าให้ อ่ะมาอย่ามานะมินิเกมมินิเกมโอเคคุณผู้ชมมินิเกมไม่มาแล้วเราสบายแล้วตอนนี้ <laughs> เออแต่ดูเหมือนไม่ได้ติดสถานะเลยสถานะห้องอ่ะคุณผู้ชมอ่าเรียบร้อยเฮ้ยแล้วเดี๋ยวเฮ้ยติดติดสถานะใช่เปล่าเนี่ยเนี่ยดูไม่ทันดูไม่ทันดูไม่ทันแต่เดี๋ยวคุณผู้ชมเรายังไม่จบมันยังมีปูอีกหนึ่งตัวเฮ้ยแต่เดี๋ยวนะไอเบ็ดนี้ไอเบ็ดนี้ตกในลาวาไม่ได้นี่เออคุณผู้ชมตกในลาวาไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องไปหรอกไม่ต้องไปตกแล้วปูปล่อยไปเลยเรามาดูสกายล่าดีกว่าไหนสกายล่าอ๋อนี่ห้องสกายล่าอู้ Moss Lurker ก็มาเหรอเอามาซะหน่อยที่ Moss Lurker เนี่ยไหนๆมันก็เป็นคืนออร่าแล้วไงคุณผู้ชมเอาซะหน่อยเอาซะหน่อยอยู่ที่เมเปิลเมโดอ่านี่เจอแล้ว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 เออโยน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 มันกินหัวฉลามใช่ไหมได้ข่าวว่ากินหัวฉลามนะคือผมคิดว่าน่าจะตกสบายแหละไอตัวนี้เนี่ยเพราะว่าสกายล่าเนี่ยเราก็ตกมาแล้วใช่ไหม เนี่ยเนสซีแล้วก็ยังตกมาด้วย แต่ถ้าเกิดมันกินเบ็ดตอนที่มินิเกมอันที่ผมไม่ชอบขึ้นมาเนี่ย มันก็อาจจะหลุดได้นะ แต่ถ้ามินิเกมแบบนี้โอเค ได้เนสซีไปด้วยเนสซีปลอม อ่ะ มาเรียบร้อย มาแล้วคุณผู้ชมมอสเลเคอร์แล้วดูนะ มันติดลบแค่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ progress speed เองอะจาก เก้าสิบห้า นะ เก้าสิบห้า เหลือ สี่สิบห้า แล้วตัวนี้ติดสถานะ negative อะไรวะ ไม่ติดสถานะฮ้องเลยเหรอเจ้าสถานะฮ้อง สถานะของตัวตลก อ่ะเรียบร้อย เฮ้ย ตัวนี้ติดปะเนี่ย ติดเป้าไม่รู้นะ แต่ว่าเราดึงไหวแน่นอน เด้งอ่ะมันเด้งเด้งคุณผู้ชมมันเด้งเด้งเด้งไปไหนนะฮะ เรียบร้อย โอ้โห ไม่ฮ้องว่ะ เรียบร้อย ตัวนี้ฮ้องแน่ฮ้องชัวร์ๆคุณผู้ชม ดูด้านล่างเห็นไหมมันมีสถานะแล้ว แต่ว่าตัวนี้เนี่ยอาจจะ jump scare เราหรือไม่ก็เป็นเนสซี อ่า เป็นเนสซี แล้วก็มอสเลเคอร์ของเราติดฮ้องไปแล้ว ไปเอาแค่นี้พอ สามตัวพอแล้ว อ่ะ แล้วนี่สกายล่าฮ้องนะ มันเป็นแบบนี้ติดสถานะตัวตลกอ่ะ เดี๋ยวไปดูราคาหน่อยสิห้าห้าหมื่นสามพันสามร้อยเออ ถูกมาก คูณสองอ่ะคุณผู้ชมสถานะนี้ แล้วก็มานี่มอสเลเคอร์เฮ้ย เฮ้ย แต่เดี๋ยวกดไม่ได้อีกแล้วอ่ะ เอาละกดไม่ได้ โอเคไม่เป็นไร ไปเมกาดอนก่อน นี่เมกาดอนฮ้อง ว้าว เมกาดอนฮ้อง แบบนี้โห เมกาดอนตัวนี้เท่คุณผู้ชมเห็นป่ะ มองออกไหม มันเป็นตัวตลกไง โอเค เดี๋ยวไปเช็คราคาหน่อยสิ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นหกหมื่นแพงกว่าสกายล่าอีกเหรอ สกายล่าสามหมื่นใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย อ๋อห้าหมื่นสามคุณผู้ชม แต่ยังไงซ้ำเมกาดอนเนี่ยก็หกหมื่นนะเมื่อกี้เนี่ย แต่มอสเลเคอร์กดไม่ได้เฉยเลย มาคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยผมออกเข้าใหม่แล้วนะ ซึ่งนี่ก็คือมอสเลเคอร์ติดสถานะฮ้องเป็นแบบนี้เหรอไปเดี๋ยวดูราคาสิ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นสี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเออก็โอเคนะ ราคาก็ใกล้เคียงกับสกายล่าห่างกันประมาณหมื่นหนึ่งแต่วันนี้เนี่ยคุณผู้ชมขอยก เอ็ม วี พี ให้กับเมกาดอนเลย ราคา หกหมื่นนะ ซึ่งผมคิดว่าเบ็ดนี้เนี่ยดีมากเลยนะคุณผู้ชม โดยเฉพาะ buff Herculean อันนี้เนี่ย enchant ไปเลย คือตอนนี้เนี่ยเขาอาจจะยังไม่ nerf ไง แต่ในอนาคตเนี่ยไม่แน่ แต่ที่แน่ๆในตอนนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ไปแล้วบ๊ายบาย